เห็นไหมแบบ ต่างจังหวัดนะครับ อาชีพก็ทำนานะครับ
ครับผมสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง m ออสซี่ ด้วยนะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในการแบบว่าต่อเติมเนาะหลังบ้านเนาะพอดีมันจะมีเหลืออยู่นิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นโล่งๆอยู่นะ แล้วพอดีมีแผ่นเมทัลชีตนะครับเหลืออยู่เนาะก็เลยจะมาต่อเติมเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ก่ออิฐเนาะก็จะมีน้องนะครับเทอร์โบกำลังผสมปูนเนาะ
ทีนี้มันมันมีปัญหาเรื่องต้นไม้นะครับ มีต้นไม้มา
ใช่
บดบังมันมันมันทำมันต่อมันต่อไม่ได้ครับ มันต้องตัดตัดต้นมะม่วงออกครับ แล้วก็ต้นมะยมครับ
ใช่ นี่
มะยมนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่คือตัดออกแล้วนะ ตัดแล้วนะตรงเนี้ย
ตัดบางส่วนนะ
นี่แล้วนี่คืออะไร
ก็เลยมีมะม่วงครับ ตรงนี้มะม่วง แก้วขมิ้นนะครับ ตัวนี้ อ่ามะม่วงแก้วขมิ้นนี่ก็คือส่วนมากที่เขาขายกันตามรถเข็นนะเนี่ยตัวนี้เลย
ใช่ ใช่ เนาะนั่นแหละก็ แก่ไหม
แก่แล้วผม
แก่ใช่
แก่แล้ว
เนาะก็มีแบบกินน้ำปลาหวานเมื่อวานนะแบบ อือหือแซ่บใช่ไหม
แซ่บมากนะครับ
<laughs>
<laughs> ยั่วๆเลย กุ้งยั่วๆเลยนะครับผมกุ้งยั่วๆเลยนะครับอือหือ กุ้งยั่วๆเลยนะครับผมอืม อืม
แซ่บมากๆเลย
มะยมฮะมะยมแบบสดๆเลยนะครับมีดอกด้วยนะเดี๋ยวผมชิมดูเลย
อันนี้มันยังมันยังยังอ่อนอยู่ไม่ใช่เหรอ
เกือบแก่แล้วแหละนะครับอืม
ใช่
อืม
เปรี้ยวปากแทนไม่ไหวอะ
อืม โอ้
เปรี้ยวใช่ไหม
อืม
เพิ่งกินข้าวเช้ามาใช่ไหมวันนี้ก็มีแบบอ่าน้ำพริกปลากระป๋องไม่ได้ถ่ายคลิปนะพอดีอ่าไม่ทันเนาะมีปลากระป๋องแล้วก็มีที่นี่มีชะอมด้วยนะเดี๋ยวผมไปดูเนี่ย ชะอมอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเนาะนั่นแหละก็ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะพอดีแบบเช้าๆนะครับโอเคครับนั่นแหละเดี๋ยวเรามาทำงานด้วยกันนะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการทำงานนะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นละกันนะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เหล็กก็ไม่พอนะก็ต้องเชื่อมเหล็กนะ ต่อเหล็กประมาณสัก อ่าสามสิบเซนนะครับทุกนี่ครับทุกคนเนาะพอดีต้นมะยมนะครับ มัน เห็นไหมแบบ พอดีมันตรงนี้มันเกะกะไงครับต้องตัดออกเนาะ นี่ครับ นี่
พอแล้ว
เอาตัวเองไป
นี่ไม่อยากติดเอง
ติดเหรอ ติดไหม
ติดปะ
ไม่ติดใช่ไหม
เดี๋ยวชิบหายเลย
ไม่ติดโอเค ไปนี่ครับกำลังเชื่อมอยู่เนาะ ผมก็ก่อเดี๋ยวผมดูดูนะ ติดลิขสิทธิ์เพลงกันนะ อันนี้เป็นช่องลมนะครับทุกคน เนี่ยมันจะมีรูนี้ที่ยังเหลืออยู่นะแล้วก็รูตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็จะปิดหมดเลยนะเนี่ยครับตรงนี้ปิดหมดเลยเนาะ นี่ก็ กำลังเชื่อมนะครับที่เป็นต่อพอดีมีเหล็กเหลือนะ นี่ครับ
ว่างๆกันเลย ก่อกันนะครับ ก่ออิฐนะครับ ใช้เป็นอิฐมอนก่อนะครับ
นี่ครับทุกคนเนาะก็พ่อแกก็ขน นี่ขน ฟางนะครับเนาะอยู่ อยู่ ต่างจังหวัดนะครับ อาชีพก็ทำนานะครับ ทุกคน นี่เลย พ่อไม่อยู่นิ่งนะ ขยันมาก
ช่างไทยนะ ตอนนี้อ่ะทุเรียนจากเมืองจันทร์นะครับผม จากเมืองจันทร์นะครับ มาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ไม่รีวิวน้องเลยเหรอ
อ่า นี่น้องเอาน้องไม่ต้อง เอาน้องไม่ต้อง เย้
สวัสดีแล้ว
สวัสดีก่อนเลยสวัสดีลูกเออนะครับเนี่ยเราไม่ต้องไม่ต้องดูทุเรียนลูกอ่ะมานั่งครับ
นะ
นั่งกันเลย เดี๋ยวลองดูดูปอกดูเอ้า อ่า
หนึ่งอันเองอ๋อสอง
พอเราเปิดกล่องมาจะมีทุเรียนครับ
สองเลย
เออสองลูกนะ
สองเลย
ทุเรียนตัวนี้พันพันเมืองจันทร์อ่ะพันพันเมืองจันทร์จากแท้ๆเลยนะครับ
แล้วก็ทุเรียนนี้อ่ะ
ทำไมลูกเล็กจัง
อืมมันก็สองสองลูกเนี่ยน้ำหนักสามโลสามโลสองนะสามโลสองนะนะเดี๋ยวมาปอกทุเรียนกันนะครับ โหมีด <laughs> มีดมีดไม่ใช่แบบนี้นะเดี๋ยวลองเอาลูกนี้ก่อนแล้วกันเรามาฟังเสียงกันก่อนนะครับ ฟังเสียงนะครับ
ห้ามโยนเหรอ อ๋อ โอเค
เสียง
อุ้ยมันดังก๊อกก๊อกก๊อกอะ
ห้าสิบห้าสิบนะครับ เสียงแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะสุกแล้วแหละเสียงครับ เสียงมันเหมือนหลวมครับ เปลือกมันเริ่มหลวมแล้วแหละ
มันดังก๊อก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 อะ
อ่ามันดังปุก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 อ่ะ
อืม
ไม่ลูก
ใช่
โอเค นะเดี๋ยวผมปอกให้ดูสักลูกนึงนะ ปกติต้องมีถุงมือถุงมือ
สดๆเลย
สดๆไปเลย
แต่ที่แท้ก็ไม่มีนะ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีถุงมือ
เดี๋ยวเรา นี่ก่อนนะฮะ
อุ้ยมันจะออกมาเหลืองอลามขนาดนั้นไหม
อืม
เราจะบอกให้ขี้เหร่ขนาดนั้นล่ะเดี๋ยวจะไม่น่ากิน
อืม ไม่ค่อยเก่งเรื่องปอกทุเรียนเท่าไหร่นะครับ
เพราะยิ่งปาดยิ่งขี้เหร่ อือหือ
จริงๆใส่ถุงมือไม่ไหวอย่างเงี้ย
หืม
เห็นแล้วน้ำลายสอเลย
หืม
นั่นแหละเซอร์
น้องไม่ตองว่าโอ้อยากกินเลย
เลียปากก่อนแล้ว
<laughs>
เตรียมปากไม่ไหวต้องกินให้หมดก่อน โอ้โหผ่าโดน้เนื้อ
โอ หือ เนื้อเหลือง
โอ้เหลืองเลย
ยั่วๆเลยนะครับอือ
ต้องกลืนน้ำลายไว้ก่อน
แต่ตัวนี้ยังไม่สุกมากครับมันกำลังกรอบนอกนุ่มในลูกไปต้องจับนี่ลูก จับนี่ไว้
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปลูกนะเดี๋ยวพ่นเอง อือหือครับ อือหือครับโหดูครับ เนื้อฉ่ำมากเลยครับ ครั้งแรกที่ได้ชิม โอ้โห เป็นแบบ
หวานมาก
หวานมากอ่ะ ไม่เหมือนกับหมอนทองชะนีอะไรพวกนี้
หมอนทองไม่หวาน
อร่อย อร่อยมาก หวาน หวาน หวานกว่าหมอนทองมากเลยครับผม
จะมาอัปเดตเนาะตรงที่เรา อ่าทำหลังคานะครับ สามสี่วันก่อนเนาะ นะครับ ทุกคนเนาะก็หลังคาที่ทำเนาะแล้วก็มีก่ออิฐเพิ่มนะครับเนาะ ตรงนี้ครับตรงช่องที่เหลือนี่เนาะ เดี๋ยวผมขยับนะ ตรงช่องที่เหลือนี้ครับก็จะเป็นจะมาตีระแนงหรือว่าตีไม้ฝาลงมาข้างล่างอีกนะครับ เพื่อ อ่าไม่ให้ฝนสาดนะครับ ที่เว้นช่องไว้เพราะว่า อ่าระบายอากาศนั่นเองนะครับ แต่ก็คือถ้าแบบน้องว่างๆก็อาจจะมาทำเพิ่มตรงนี้ครับ ตรงลงมาอีกเนาะ เนี่ยครับ เนาะนี่ครับนายช่างอุทัยของเรา ช่างอ้ำนะ นี่ก็เป็นรถนะครับที่ใน ที่ใช้นะครับในการขนของเนาะส่วนมากถ้าแบบ อ่ะน้องเนี่ยจะ เขาทำเวลาเขาทำงานเขาจะแบบมีอุปกรณ์เยอะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ คือน้องก็เอาของขึ้นเนาะทำงานนะครับเขาไปทำงานพรุ่งนี้ ผมก็กลับ ผมก็กลับ กลับก็นั่นแหละ นี่นะครับ ตรงที่เราทำเนาะหลังคาก็มุงเสร็จแล้วนะครับ เนาะแล้วก็ เนี่ยครับ เสร็จหมดเลย หลังคานะครับ ก็กว้างอยู่นะ ตัวนี้ที่จะทำครัวนะครับ ที่จะทำเพิ่มเนาะ แต่เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะทำยังไงพอดีครัวในห้องในบ้านก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เป็นที่ใหม่นะครับ ก็ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำเนาะเป็นห้องเก็บของตอนนี้ก็คือเก็บแล้วแต่แต่ก็ต้องแบบอ่าน้องไปทำงานก็เอานี่ไปด้วยนะครับ นี่ครับทุกคน ก็คือรอฉาบรอปูกระเบื้องนั่นเอง นี่เป็นหลังบ้านนะครับ หลังบ้านอันนี้ก็ อันนี้คิดว่าก็น่าจะตีระแนงเหมือนกันนะที่ผมบอกเนาะอันนี้ก็ให้แบบว่าลมมันทะลุพอดี ถ้าห้องเป็นห้องทึบๆอ่ะ อากาศไม่ระบายใช่ไหม ห้องแบบเปิดๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ ระบายอากาศกว่านะครับเนาะก็เป็นอัปเดตคร่าวๆนะครับในการต่อเติมบ้านนะ ก็เดี๋ยวผมช่วยน้อง อ่ายกเหล็กก่อนนะครับ เนาะก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปของเรานะครับ ที่บุรีรัมย์ประมาณ สี่ห้า วันนะครับเนาะ